วิธีการทำตู้ง่ายๆแบบนี้ทำยังไง ไปดูกันเลยนะคะ วิธีการทำนะคะ เราก็จะใช้ box นะคะในการสร้างขึ้นมาก็ลากมาได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่สเกลตามที่เราต้องการได้เลย ถ้าในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นจุดห้า สองจุดห้า แล้วก็จุดหกห้านะคะ อันนี้คือความกว้างความยาวความลึกของตู้นะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะใช้เครื่องมือ move นะคะ ในการเลื่อนให้ตัวตู้เนี่ยมันอยู่ระดับที่เหนือกว่าพื้นนะคะ สักจุดหนึ่งห้านะคะ สิบห้า เซนนั่นเอง ทีนี้เราก็มาทำการปรับ edit poly นะคะ ก็ไปคลิกที่ modifier set ได้นะคะอ่าเราก็เลือกได้เลย ทีนี้เราก็จะใช้ selection polygon นะคะ คลิกที่หน้าตู้นะคะ แล้วก็ทำการ inset เพื่อสร้างขอบตู้นะคะ ก็ใส่ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการดึงตัวบานตู้นะคะ ให้เข้าไปโดยใช้เครื่องมือ Extrude นะคะ ก็ลดไปก็ลบจุดศูนย์สองห้านะคะ กดถูกต้องนะ ทีนี้นะคะ เราก็จะทำการแยกนะคะ โดยใช้เครื่องมือ Detect ออกจากกันได้เลย แล้วเราก็มาคลิกที่บานตู้นะคะ แล้วก็เราก็จะทำการใส่ Material เพื่อดูภาพรวมคร่าวๆก่อนนะคะ ตัวนี้เราก็ทำไว้แล้วนะคะ จะเป็นตัว Material สำเร็จรูปของ Corona นะคะ แล้วก็ใส่ไปก่อนเพื่อดูภาพรวมนะคะ พอใส่แล้วเนี่ยเราก็อย่าลืม ยู วี ดับเบิลยู Map นะคะ เลือก Box แล้วก็มาเลือก Real World Map ด้วย ถ้าไม่ชอบเราก็ลองเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้เลยนะคะ Material ตัวนี้ ทุกครั้งนะคะ เราจะต้อง ยู วี ดับเบิลยู Map แล้วก็เลือก Box นะคะ แล้วก็ Real World Map ตัวนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการ Edit Poly ที่หน้าบานตู้กันต่อนะคะ เราจะเพิ่มเส้น Segment เรามาเลือกที่เส้นแล้วเราก็เลือกเส้นแนวนอนนะคะ สองเส้นแบบนี้ แล้วก็คลิกที่ Connect นะคะ ก็ใส่ตัว Segment ได้เลย เราจะใส่เป็น สาม เส้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ได้แนวตั้งแล้วเนี่ย เราก็จะมาเลือกเป็นเพิ่มแนวนอนก็คือเลือกจากแนวตั้งนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะใส่เป็น สอง เส้น แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นใช้ Polygon นะคะ แล้วก็เลือกหน้าบาน หน้าบานกลางนะคะ แล้วก็จะ detect แยกออกจากกัน ส่วนลิ้นชักด้านข้าง เราก็จะค่อยๆทยอย detect นะคะ ออกจากกัน ทุกหน้าบานแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็มาเลือกหน้าบานทีละบานเลย เราจะเพิ่ม detail ให้กับหน้าบานตู้นะคะ ก็จะใช้ polygon แล้วก็ใช้เครื่องมือ bevel นะคะ ตัวบนเนี่ยก็คือระยะยื่นนะคะ แล้วก็ตัวล่างเนี่ยเป็นการลดขอบนะคะ เป็นการเพ่ขอบลงไป ก็ใส่ระยะประมาณนี้ได้เลย ศูนย์จุดศูนย์สอง นะคะ แล้วก็ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ประมาณนี้ ทีนี้เราก็มาเลือกหน้าบานอื่นๆ แล้วก็ทำเหมือนกันได้เลย ใช้เป็น bevel นะคะ แล้วก็ใส่ระยะได้เลย ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วก็ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พอโอเคแล้วก็กดถูกต้องได้เลย ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครจะต้องการ detail ขนาดไหนนะคะ ใส่ระยะไปได้เลย มาทำตัวล่างก็ใช้ bevel นะคะ แล้วก็ ใส่ระยะได้เลย กดถูกต้องนะคะ ทางด้านซ้ายมือแล้วเดี๋ยวไปทำทางด้านขวามือกันบ้าง เราจะทำใหม่ทั้งหมดก็ได้นะคะ หรือว่าจะ copy clone ออกมา จากทางด้านซ้ายนะคะ ก็ทำให้ครบนะคะ หก บานทั้งซ้ายแล้วก็ขวา ทำวิธีการเดียวกันเลย มาคลิกเลือกหน้าบานตู้นะคะ แล้วก็เลือกตัว Polygon นะคะ แล้วก็ใช้เครื่องมือ Bevel นะคะ สร้างขอบ สร้างความนูนขอบออกมานะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้ว ทำวิธีการเหมือนกัน Polygon นะคะ Bevel แล้วก็ใส่ระยะได้เลย ด้านบนก็คือการยื่น ความนูนออกมานะคะ แล้วก็ด้านล่างก็คือการลดขอบ ทีนี้เดี๋ยวไปทำตรงหน้าบานใหญ่กันนะคะ ก็คลิกเลือกแล้วก็ใช้ Polygon นะคะ เราจะ ทำเป็นขอบบานตู้ก่อนก็ใช้เครื่องมือ Inset ก็ใส่ระยะได้เลย ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปคลิกเลือก Polygon พวกหน้าบาน ตลอดแนวเลย ให้เป็นกรอบนะคะ สี สีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้เครื่องมือ Extrude เพื่อสร้างความหนาของขอบออกมา ใส่ระยะ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า กดถูกต้อง ทีนี้ก็ มาเพิ่ม ความหนาให้กับตัวตรงกลางนะคะ บาน บานตรงกลาง ศูนย์จุดศูนย์สอง ทีนี้นะคะ เราก็จะมาทำตัวหน้าบานที่เป็นรูนะคะ ก็แยกออกจากกันก่อน detect ออกจากกันก่อน ก็จะเหลือแค่หน้าบานตรงกลางนะคะ แล้วก็เราก็จะใช้เส้น segment แล้วก็ใช้เครื่องมือ connect นะคะ ก็ใส่ สิบห้า แล้วทีนี้เราก็จะมาเลือก segment ตรงทางด้านนี้นะคะ เป็นแนวตั้งนะคะ แล้วก็ connect ออกมา เมื่อ connect ออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะได้เป็นเส้น segment แนวนอนแบบนี้นะคะ ใส่สักประมาณ ห้า กดถูกต้อง หลังจากนั้นมาที่ตัว vertex นะคะ ก็คือการเลือกจุด เราก็เลือกจุดเฉพาะตรงกลางแบบนี้ ตรงขอบเนี่ยไม่ต้องเลือกนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องมือ chamfer ปิดเปิดตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มาใส่ระยะของตัววงกลมได้เลย ใส่ตัว segment เพิ่มนะคะ ตรงนี้ใส่สักสอง ก็จะได้สักประมาณนี้ ถ้าโอเคแล้วเราก็กดถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาเพิ่มความหนาให้กับบานตู้กัน ก็คลิกที่บานตู้ที่เป็นช่องกลมแบบนี้นะคะ เลือก โพลีกอนก่อน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใช้เครื่องมือ Extrude นะคะ ในการสร้างความหนาออกมา ก็ใส่ระยะได้เลย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ กดถูกต้อง แล้วก็เช็คดูความเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อาจจะดันให้มันเข้าไปนะคะ ก็ใช้เครื่องมือ move ดันเข้าไปได้เลย เราก็จะได้บานขอบตู้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นรูระบายกลมๆแบบนี้ ทีนี้มาที่บานอีกข้างหนึ่ง ก็เดี๋ยวลบทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะสร้างแกนตัวขอบผนังทางด้านตรงนี้นะคะ ก็ใช้ box ได้เลย ก็ดึงขึ้นนะคะ ก็ใส่ระยะที่เราต้องการนะคะ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า ก็ลองกะดูประมาณนี้นะคะ เลื่อนให้ดูเรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวทำการใส่ material นะคะ เพื่อดูภาพรวม แล้วก็ copy clone ออกมา ทางด้านซ้ายมือ แล้วก็เดี๋ยวมาทำชั้นนะคะ copy clone จากแผงข้างนี่แหละมาได้เลย แล้วก็เลื่อนระยะให้ตรงตามตำแหน่งเดียวกับตัวหน้าบานลิ้นชักก็ได้นะคะ แล้วก็ edit poly เพื่อปรับระยะให้พอดีกันนะคะ ก็เลือกแต่เส้น เลือกแต่จุดนะคะ แบบนี้ แล้วก็เลื่อนขึ้นได้เลย ใส่สองชั้น แบบนี้นะคะ แล้วก็ปรับให้ดูสวยงาม ไม่ขอบมันเกยกัน ก็ระวังอย่าให้ตัวขอบมันเกยกันหรือว่าโผล่ออกมานะคะ จัดระเบียบให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ ยู วี ดับเบิลยู Map ที่ ตัวชั้นกันนะคะ ก็เลือก Real World Map ตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนแกนให้เป็นแกน X นะคะ แล้วก็ Copy ค่ามาได้เลย มาใส่อีกตัวหนึ่งได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำขาลงโต๊ะกันบ้างนะคะ ก็เราจะใช้เครื่องมือตัวนี้เลย ทรงกระบอกนะคะ แล้วก็ลากออกมาได้เลย ดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็มาใส่ระยะนะคะ เราก็จะใส่ระยะ ก็สักประมาณจุดศูนย์สามห้านะคะ ความสูงก็อยู่ที่จุดหนึ่งห้า ทีนี้ก็เลื่อนตำแหน่งมาที่ต้องการได้เลย แล้วก็เราจะใช้ edit poly นะคะ เลือก vertex ทีเนี้ย segment มันเยอะเกิน เราก็เดี๋ยวมาปรับที่ตรง height segment นะคะ ให้เหลือหนึ่ง หลังจากนั้นมา edit poly ต่อเลย แล้วก็เลือกเฉพาะ vertex ด้านล่าง แล้วก็ใช้เครื่องมือ scale นะคะ กด R ก็ได้ แล้วก็ค่อยๆเลื่อนเข้ามาแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ขาโต๊ะแบบนี้แล้ว ใส่ material ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใส่ ยู วี ดับเบิลยู Map ด้วยนะคะ แล้วก็เลือก Real World Map ตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนแกนนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามา Copy Clone นะคะ ให้เป็นขาโต๊ะทั้งสี่มุม ก็จัด ให้สวยงามก่อนนะคะ ให้เข้า มุมกันนะทั้งซ้ายแล้วก็ขวา เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ตู้แบบนี้แล้วนะคะ ง่ายๆ ไปทำตามกันได้เลยนะคะ